สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านจ้า ก่อนจะไปรีวิวบ้านทุกคนก็ต้องใส่ ไอ ดี ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ งั้นก็ทำตามแอดมินเลยจ้า แอดมินลืมบอกนะคะเราไปรีวิวบ้าน เอ่อ ไปรีวิวบ้านหมู่บ้านคนจนของเราค่ะ โอเค งั้นก็ใส่ ไอ ดี ตามแอดมินเลยจ้า โอเคกดตรงนี้นะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่ save ไอ ดี ได้เลยจ้า ไอ ดี แอดมินก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนก็สามารถเอาไปเดินได้นะคะแอดมินเขากดโอเคก่อน โอเคเราเรากดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงนี้นะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็รอนิดนึงค่ะ ว้าวได้แล้วแอดมินขออนุญาตกดออกดีกว่า โอเค วันนี้แอดมินจะเดินทางไปตามลูกศรที่กระปุกบนไว้ให้นะคะทุกคนเราก็ต้องบินไปอีกแล้ว ก่อนจะไปเราก็ต้องขึ้นให้สูงๆก่อนจ้า แอดมินลืมบอกนิดนึงนะคะ ถ้าใครมี ไอ ดี บ้านสวยๆอยากให้แอดมินรีวิวให้ทุกคนก็สามารถใส่ ไอ ดี อ่าใต้คลิปของแอดมินได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแอดมินมารีวิวให้นะคะทุกคนเนาะ โอเค เราก็เดินทางไปกันเลยจ้าทุกคน เพราะว่าบ้านของเราอยู่ไกลมาก จะได้แบบไม่เสียเวลากันเราต้องบินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน โอเค บินแบบนี้แหละไปเรื่อยๆ ถ้าแบบเออเห็นบ้านสูงๆเราก็ ดินนี้นิดนึงนะคะ จะได้แบบไม่ชนบ้านคนอื่นค่ะโอ้โหหมู่บ้านของเราน่าจะอยู่แบบบนเขาแน่ๆเลยใช่แล้วจ้ะทุกคน ว่าเป็นหมู่บ้านคนจนนะจ๊ะ ว้าวทุกคนถึงแล้วนี่ไงโอ้โหน่ารักมากๆเลยว้าวถึงแล้วถึงแล้วหมู่บ้านของเราสวยงามที่สุดเลยโอ้โหน่ารักแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยจ้าแอดมินเห็นแล้วชอบดูดิโอ้โห สวยงามที่สุดเลยมีต้นมะพร้าวมีบ้านแบบชาวบ้านเยอะมากเลยเดี๋ยวแอดมินขอลงดีกว่าโอเคว้าวลงกลางถนนด้วยจ้าทุกคนดีนะไม่มีรถ รอดเลยจ้าทุกคนนะนี่น่าจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านของเรานะคะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตไปรีวิวบ้านหลังนี้ก่อนว่าบ้านหลังนี้จะคืออะไรสวยหรือเปล่า ว่าทำไมบ้านหลังนี้สวยงามมากๆเลยเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะคะอ๋อมันเข้าไม่ได้อะจ้าทุกคนโอเคไม่เป็นไรเราก็ไปรีวิวห้องต่อไปดีกว่าจ้า โอเคแอดมินจะดูห้องนี้ดีกว่าแต่ห้องนี้รู้สึกมืดๆเดี๋ยวแอดมินขอให้มันพื้นสว่างสวยก่อนนะคะโอเคพอแล้วแหละจ้าสว่างสวยแล้วเดี๋ยวแอดมินก็ขึ้นไปดูก่อนโอ้ขึ้นผิดที่นะจ๊ะ โอเคแอดมินก็มาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะแอดมินก็รีวิวห้องแรกก่อนว้าวทุกคนบ้านหลังนี้มีที่นอนด้วยนะคะทุกคนที่นอนของเขาก็นิ่มนอนสบายคนสมัยก่อนเขาไม่มีไฟนะคะมีนั่นแหละแต่เขาเออตกแต่งมาดีงามมากๆเลยดูสิตรงนี้น่าจะเป็นแบบชั้นวางหนังสือแล้วก็ตู้อ่านี่น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะทุกคนสวยงามมากเลยค่ะอันนี้เป็นกระจกของเรานะคะโอเคก็ห้องนอนของเราก็มีประมาณนี้แหละอันนี้หน้าต่างค่ะเห็นไหมเออสามารถชมวิวได้ค่ะแอดมินก็ออกไปข้างนอกดีกว่า โอเคแอดมินก็ออกมาข้างนอกแล้วเราก็ดูฝั่งห้องนี้ดีกว่าว้าวทุกคนห้องนี้ก็น่ารักมากๆเลยดูสิ มีที่นั่งดูทีวีให้ดูด้วยนะจ๊ะทุกคนก็สามารถนั่งดูทีวีได้จ้าน่ารักมากๆเลยส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบหน้าต่างของเราสามารถออกมาชมวิวได้อันนี้เป็นห้องอะไรดูนิดนึงก่อนนะคะอ๋อทุกคนฝั่งนี้เป็นห้องนอนนะคะมันสามารถเชื่อมต่อกันได้หรือว่าเออมันไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่จ้าทุกคน เออไม่ไม่ใช่นะคะทุกคนอ่ามันไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้นะแต่คล้ายๆเหมือนเหมือนเหมือนห้องที่เราเข้ามาเมื่อกี้นี่มากเลยเนาะโอเคเนาะเหมือนมากโอเคเดี๋ยวแอดมินออกไปข้างนอกดีกว่านี่ไง โอเคเดี๋ยวแอดมินก็ออกไปข้างนอกแล้วโอเคเดี๋ยวแอดมินก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะทุกคนโอเคนี่เป็นหน้าบ้านของเราสวยงามที่สุดเลยแอดมินก็ลงไปข้างล่างเราจะได้แบบไปรีวิวที่อื่นต่อนะจ๊ะ โอเคส่วนข้างล่างบ้านของเรานะจะเป็นห้องครัวแล้วก็มีที่นอนห้องน้ำด้วยค่ะนี่น่าจะเป็นครัวของเรานะคะมีกับข้าวเต็มตู้เลยมีตู้เย็นด้วยค่ะตู้เย็นของเขาไม่มีอะไรเลยในห้องน้ำมาดูนิดนึงก่อนอ๋อมันดูไม่ได้ค่ะมันเข้าไปไม่ได้โอเคไม่เป็นไรนะจ๊ะเราก็ไปรีวิวห้องต่อไปดีกว่าบ้านหลังต่อไปนี่ค่ะนี่ไงบ้านหลังต่อไปเราก็ขึ้นเลยถ้าตรงนั้นมันขึ้นไม่ได้เราต้องกดกระโดดนะจ๊ะ โอเคแอดมินเข้าไปดูข้างในก่อนว่าทุกคนข้างในไม่มีอะไรเลยจ้ะทุกคนเป็นห้องเปล่านะคะ โอเคไม่เป็น ไรเราก็ไปดูห้องต่อไปดีกว่าจ้าโอ้โหสวยงามทุกเสร็จเลย อันนี้น่าจะเป็นค่ายหมู่บ้านของเราแล้วเนาะมีต้นมะพร้าวชอบมากเลยเป็นแบบสายไฟเนี่ยคุณแบบเก่งมากๆเลย ชอบสายที่อะไรที่แบบเป็นสายไฟเนาะ โอเคแอดมินก็รีวิวบ้านหลังนี้นะคะทุกคนโอเคไหนเป็นไรคืนอยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้เนาะ โอเคเราก็คืนไปเลยจ้าอากาศดีมากเลยหมู่บ้านนี้ ห้องนี้ก็เหมือนกันนะคะยังไม่มีอะไรเลยสวยงามมากๆเลยแค่ไม่เป็นไรแอดมินก็ลงไปข้างล่างก่อนเนาะ โอเค เราก็รีวิวห้องต่อไปจ้าบ้านต่อไปโอ้ทุกคนมีฟางด้วย ดูดิน่ารักมากๆเลยอ่ะตรงนี้น่าจะเป็นแบบเลี้ยงวัวแน่เลยที่เลี้ยงวัวของเขาดูน่ารักสุดๆเลยอ่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะโอเคแอดมินดูห้องนี้ก่อนเมื่อกี้นี้รู้สึกห้องนี้ยังไม่ได้ดูนะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวแอดมินเข้าไปดูอีกรอบก่อนนะจ๊ะ ว้าวไม่มีอะไรเหมือนกันจ้าโอเคไม่เป็นไรหรือว่ามันมีแค่บ้านหลังเดียวนั่นแน่เลยเป็นบ้านแบบที่เขาอัปเกรด ที่บ้านนางเอกอะโอเคนะโอ้ยเราตรงไหนอะเรารีวิวตรงไหนโอ้นี่ไงบ้านหลังนี้เรายังไม่ได้รีวิวทางเข้าหมู่บ้านนี่ไงนี่ไงโอเคโอเคเราจะถึงแล้วถึงแล้วทุกคน สวยมากมากๆสวยงามมากๆเลยจ้า โอเคแอดมินก็ขึ้นมาเลยจ้าเราก็ไปดูข้างในกันโอ้ยเสียใจอ่ะมีแค่บานเดียวนะคะที่มีของอุปกรณ์ครบโอเคไม่เป็นไรถือว่าเขาทำเป็นหมู่บ้านที่ขึ้นมาสวยงามที่สุดเลยแอดมินชอบมากๆเลยไอดีเขาตกแต่งบ้านออกมาดีอ่ะเหมือนจริงมากๆเลยเห็นแบบนี้และแอดมินคิดถึงบ้านคิดถึงบ้านน้องคิดถึงบ้านของเราที่เคยอยู่อ่ะลักษณะแบบนี้แหละสวยงามที่สุดเลยโอเคเดี๋ยวแอดมินก็ลาทุกคนเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะแต่แอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยค่ะขอบคุณมากๆสวัสดีจ้า